ตอนนี้เราก็เดินทางมาถึงโรงเรียนบ้านไฮยองบ้านแก่งกลางเมืองโพนทองแขวงจำปาสักมาแจกสิ่งของโรงเรียนที่หลวงพ่อเพิ่นมาซอยสร้างโอ้เป็นหินหินเป็นหินเป็นนะ
มานั่งแข่ด้วยมั้ง
<laughs> โอ้ไอ้อันนี้นะโอ้เขาเห็ดบนนั้นบนล่างล่างมือบ่เนี่ยเห็ดบนล่างมือแบบนี้เลย
ล้างมือแล้วล้างเท้าล้างมือ ล้างถ้วย
ล้างมือล้างมือนักเรียน
แต่ก่อนมาน่ะนั่งแข่อยู่นี่นะ
แม่ท่องปากขอวงจรการติดต่อแม่ท่องปากขอแม่ที่สามห้อง
สามห้อง
โอ้ยนักเรียนก็มีใครแต่มีแต่ห่มท่านเนาะห่มหมักท่านเนาะ <laughs> ถ้าผมมีแต่พวกแห้งผมมีแต่หินพลานหิน
มานั่งอยู่นี่ เอารองเท้าเอาเสื้อผ้าเอามาสมุดดินสอปากกา
ออกแห้งแข่งขันสร้างผลงานคำนับหับตอนกองประชุมใหญ่นะองค์องค์ขององค์คณะพรรคเมืองโพนทองครั้งที่
อ่านกล่องเนาะ
แปดแปดบ่เนี่ยให้ให้เป็นขบวนพดพื้น
ปหนึ่งนี่ นี่อันนี้อ่านออกอยู่ปหนึ่ง
อันนี้มีคู่ซื้อคู่ไว้แล้วนะเขียนไอ้เขียนเอาเนี่ยอัน
ได้ป่ะ
เอาสอเขียนคู่
มีมีอยู่สิบคนสิบหกคนขาดผู้ยิ่งยิ่งแปดบ่
สิบหก คู่ คู่คำเป้แม่นโดยกันนะ
ยิ่งยิ่งแปด
บ่มีขาดมื้อนี้
ไส้บ่มีบ่นี่
บ่บ่อันคือมีแต่ผู้หญิงบ่มีผู้ชายเลยคู่คำคู่คำเป้นักเรียนสิบหกยิ่งแปดแสดงว่า
ทำแรงบ่เรื่อง
<laughs> ทำแรง <laughs> โอ้นี่ห้องห้องปหนึ่งเนี่ย
เอาเดี๋ยวง่ายดอก
ห้องปหนึ่งเอามามาฝึกงานภาษาลาวเนี่ยอักษรพอักษรลาวพยัญชนะเศร้าหกโตกอไก่นั่น <laughs> มันมีรูปไก่กอไก่โอ้ยเต็มไปเลยเนี่ยคอยถ่ายวิดีโอนำได้คอยบันทึกทั้งสองภาพได้กอไก่ขอไข่ขอคุ้ยงองัวจอจอกสอเสือสอสร้างยอยุงดอเด็กตอตาทอถงทอทุ่งนอนกบอแบปอฝาฟอเฟิงฟอฝนฟอฟู่ฟอไฟมอแมวยอยารอลิงวอวี่หอหานอโอห่อเฮือนขาดห่อละคะอันตัวนี้มันเป็นแผ่นแผ่นเก่านะขั้นแผ่นใหม่จะมีรอเรือนะรอรถนะพยัญชนะเสาหกโตแบ่งตามเสียงมีสามหมู่นะ
สี่สิบสี่สิบสี่สิบสาม
อันนี้ปหนึ่งอันนี้
ไปเรียนทางอื่น
นี่เขียนเขียนโดยเมนั่นเหรอเขียนโดยเมจิกอไก่ถึงอันเดี๋ยวนี้มันมันตัวมุมแต่มันมันมันมาไงนะตัวนั้นตัวรอรอรอรถนะก่อนก่อนรอลิงนะมันตัวนั้นเขาจะเอาควบเข้ามานะเป็นสเจ็ดโตป่ะเนี่ยแมนรอรถก่อนรอรถรอระฆังรอเรือนะนั่นแหละตัวนั้นเขาจะเอามามาเข่ามามาใหม่นะ อันนี้ของปหนึ่งแล้วนะพาจะเรียนภาษาลาวมาเรียนอยู่นี่เด้อแจกขนม ขนมแจกปัจจัย สวยๆนะนี่คือนักเรียน สาธุ สาธุสาธุ อ้าวเรียนเลยเรียนเลย จะมีมีถุงแบบ
แจกโลดไปแจกเงินนี่
จะ เออ อ้าว
สาธุ คู่คู่บ่นี่
<laughs> ผู้ตามมาผู้ตามมา ตีของก็ตีของ
เดี๋ยว
เอ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเงินก่อนเอาเงินก่อนจังจังเอา
หิ้วหูเลยหิ้วหูเลย
นะ
อืม
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
อืม
คอยมาเอาขนม มันสิมันสิบ่นั่นบ่ มันสิเปื้อนที่เอาแต่เอาเงินใส่ก่อน
เอาเงินใส่กระเป๋าเอาเย็บใส่กระเป๋าเจ้าของมันสิเฮียบ่ลูก
คือสิบ่เปื้อนดอกครับมันบ่มีของอันนั้นบ่มีของ
ไปเอาไปไปก่อน
บ่มีของเปียก บ่มีของเปียกคือสิบ่นั่น
บ่เปื้อนได้พี่
อ่าอ้าว
มา
โอ้อยู่กับ
ชื่ออะไรน่ารักเชียว
อ้าว
ได้หรือยังเงินคนไหนไม่ได้เงินทวงนะลูก ทักท้วงท่ามกลางระหว่างสงฆ์ คนไหนได้น้อยก็ร้องขอนะลูกพระมาโปรดแล้ว มันบ่พ่อก็บอกนะลูกเด้อพระ เวสสันดรมาโปรดนี่หนูใครยังไม่ได้มาอีกกลับมาอีก กระเป๋าสตางค์ก่อนได้สตางค์ไหม เนี่ย บ่ได้คือกัน
โอ้เครื่องร้อนแล้วนะ เครื่องร้อนแล้วเครื่องร้อนแล้วตากแดด
หันหน้าทางนี้
เอาได้ได้ได้แล้ว
ไม่มีเลยนี่ ไปถือดีๆลูกสมบัติเจนั่น ลูกมาหันมา ย่างมาย่างมา สี่สิบคน ใครมาได้กลับมาใหม่เลย พ่อกลับมาใหม่
โอเคโอเคโอเค
พ่อหนูอยากได้เงิน
ครับ อืม
เดินมาเดินมาเดินได้หรือยัง
อืม
เอากลับมาเอาขนมให้หมดเอาขนมให้หมด
พูดไปเลยไปต่อเลยต่อต่อสุดเลย ใครสุดใครแล้วเราก็เข้าห้องเลย
ไปเรื่อยๆอย่าตื่นอย่า
เข้าห้องเลยเข้าห้องเลย
ห้ามตื่นห้ามตื่น
ข้างหลังเด้อไม่ตื่นไม่ตื่น ข้างหลังยังเหลืออยู่อย่าไปตื่น ข้างหลังยังเหลือ เหลือเยอะอยู่
จิ๋วกับตัวจิ๋วขนาดเลย ตัวจิ๋วตัวจิ๋ว
ไหลเลยไหลเลย
สี่สิบเอง <laughs> ตัวเล็ก ตัวเล็กไม่มองเลยตัวเล็ก
ยังไปให้จบยังไปให้จบ
ยังยังยังเด็กยังอยู่เด็ก หมดแล้ว ยังอีกห้าคนครับ ยังอีกห้าเด็ก อีกสี่เด็ก
ปะปัน บุญสิขาดต้อง
อีกสามคนครับ
สาธุสาธุ
แสดงว่า แสดงว่านักเรียนสี่สิบใช่ไหมเนี่ยสี่สี่สิบโรงเรียนนี้ไม่ไม่ถึงห้าสิบ
มาแต่โรงเรียนไหนลูก
โรงเรียนนี้แล้ว
ลูกสองสันแล้ว
เร็ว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 ร้อนนะเร็ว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  เอาเร็ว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 
ต้องหันหน้าต้องหันหน้าไปทางโน้นเพราะว่าเราจะได้เห็นโรงเรียน
อ๋อ
ยังสิได้โรงเรียน พ่อพ่อ
ไม่ไม่จะจะหันหันหลังใส่โรงเรียนครับหันหน้าเอาเร็ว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 
เอาเรียงแถวเรียงลูกเรียงสองแถวพอสองแถวพอ
ที่มนญาติโยม เอาใครจะเข้ารูปด้วยเร็วๆอ่ะ มันแดดมันแดด
เห็นหน้านะลูกเห็นหน้านะ แถวแถวแถว
<laughs> เร็ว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 อ่ะ เร็ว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 
เยี่ยมนะลูกเยี่ยมเอาท่าแรกพนมมือพนมมือ เอาเลยพนมมือก่อนเออ
นับหนึ่งนับสองนับสาม
ถึก
นับหนึ่งนับสองนับสาม
พอแล้วพอแล้วท่าไหนท่าไหนท่าสั่งได้เลย เอานั่งลงพอแล้วพอแล้ว